สวัสดีครับ อยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะครับ ถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ Take a Walk ครับ ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะฮะ และวันนี้ครับผมอยู่กับคนนี้ครับ ใครครับ
แนนวาทิยาค่ะ
ไม่ได้ขอให้รัก แต่ไม่อยากให้ลืม แค่กันที่ว่างในใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Challenger Hall ค่ะ Grammy Wonderland นี่แนนมาร้องเพลงมาเปิดบูธขายสลัดบาร์ ตอนนี้ทำซิงเกิลสองเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี แล้ว รอปล่อยอย่างเดียวค่ะ พี่ทราย นี่คือทรายฟาเรนไฮต์กัลยาณมิตรของแนนค่ะ ยิ่งใหญ่มากนะคะคำนี้ นี่ไฟสองชั้นเหมือนผีเลย เข้ามา grammy ก็ตอนนั้นพี่แอนค่ะนันทนาบุญหลงค่ะแนนเป็นลูกศิษย์พี่แอนเหมือนกับฟอร์มทีมเด็กเป็นร้องประสานเสียงแล้วก็เต้นด้วยใช่ค่ะวงครีมค่ะตอนนั้นเมื่อประมาณสักหกปีก่อนโอ้นานว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยร้องเพลงลูกทุ่งมามั้ง แนนเป็นเด็กที่ถูกฝึกที่ใช้หูแบบ หูนี่ทำงานหนักมากแนนมีความรู้สึกว่าเด็กๆที่ จะต้องร้องเพลงและอยากจะร้องเพลงให้เก่งเนี่ยต้อง มีความละเอียดละออในงานมากๆร้องเพลงประกอบละครค่ะมีเรื่องหนึ่งที่ดังมากคือเรื่องของเรื่องเรื่องท่ารักทรนงคือเพลงใกล้กันยิ่งหวั่นไหวเนี่ยคือเราไม่รู้หรอกว่าเราดังขนาดไหนเพราะว่าเราก็ห่างจากวงการแล้วเราก็ได้ไปออกคอนเสิร์ตปรากฏว่าวันนั้นเขาร้องกันแบบลั่นรูทหกสิบหกเลยเราตกใจเลยเราแบบ เคยแบบไปตามงานอะไรอย่างเงี้ยเขายังแบบ น้องน้องร้องเหมือนเหมือนนะเหมือนต้นฉบับเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่เหมือนหรอกมั้งพี่อะไรอย่างเงี้ยบางทีบางวันเราอารมณ์ดีหน่อยเราก็รู้สึกว่าสนุกดี บางทีวันไหนเราอารมณ์จิตตกตกหน่อยเราก็มีความรู้สึกว่าอะไรวะทำไมยังจำหน้าเราไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหน้าเดียวนะก็ช่างมันเถอะ ประทับใจมากๆจนแบบยังช็อกช็อกอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่า เราได้ทำงานกับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดค่ะพี่เบิร์ดดีใจมากโหแนนประทับใจมากค่ะใครที่มาพูดกับเราว่าเอ้ยพี่เบิร์ดดีอย่างนั้นพี่เบิร์ดดีอย่างนี้เราไม่ได้ concentrate ไงแต่พอไปเจอพี่เบิร์ดจริงๆนี่แบบ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมทำไมเขาถึงเขาถึงอยู่ยั้งยืนยงมาถึงทุกวันนี้นะคะเขารักแฟนเพลงอ่ะคือนักร้องอ่ะนักร้องที่มันจะเป็นซูเปอร์สตาร์นักร้องที่มันจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของคนเนี่ยมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องรักมันต้องรักคนดูที่สุดไม่ใช่รักตัวเองไม่ใช่รักตัวเองว่าฉันจะทำแบบนี้ฉันจะอยู่แบบนี้ฉันจะร้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เขาจะร้องเขาจะทำในสิ่งที่คนดูอยากดูคนดูอยากฟัง อืมนี่แหละคือพี่เบิร์ด ก่อนหน้านี้ตั้งแต่แปดขวบมาเนี่ยทุกวันแนนคิดว่าแนนอยากเป็นนักร้อง ทุกวันแนนคิดว่าแนนอยากจะไปยืนบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อพอเราเข้ามาทำงานจริงๆแล้ว ทำลองงานหลายอย่างมากทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังเรารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหน เราชอบสอนเราเราชอบที่จะ ยืนอยู่ไกลๆแล้วมองคนอื่น ประสบความสำเร็จให้เห็นเรามีความรู้สึกว่า เราเท่อะ <laughs> แนนคงไม่ใช่ศิลปินระดับโลกหรือว่าเป็นคนที่เป็น artist มากๆอะไรอย่างเงี้ยแนนก็เป็นแค่คนแบบธรรมดาปกติที่แบบชอบร้องเพลงพัฒนาอยู่เสมอนะคะแนนไม่เคยหยุด รักมันมาก
เอาละครับแนน อยู่ดีๆก็มาเดินเล่นกับพี่เป็นไงบ้างครับ
happy มากพี่ขลุ่ยก็เป็นคำถามที่ไม่ค่อยเคยเจอเนาะไม่ได้ตอบแบบอะไรที่แบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไป happy ดีค่ะเดี๋ยวฝากผลงานด้วยนะคะ
โอเค ลาไปก่อนครับโบกมือบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายค่ะ
เออขอบคุณครับ